สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับเราในช่องพลายทองเพชรนะครับ วันนี้จะทำอะไรครับ
วันนี้ก็จะฝึกทองเพชร ขึ้นรถนะครับ ลองขึ้นรถดูว่าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้ไม่ได้ ดู ไปดีกว่าไปดีกว่าครับดูครับ ใหญ่พ่อไปโอ้ยงอนพ่อเลยนี่ จะพา ขึ้นรถไปไหมนี่พาไปเที่ยว ไปไหมไปไหม ดู
นี่ครับถอดโซ่ครับถอดโซ่
อยากไปเที่ยวใครอยากไปเที่ยวจะขึ้นรถ จะไปเที่ยวกัน
ถอดโซ่ครับพ่อโอย โอเคแล้ว
ไป
เอารถคันไหนครับรถ10 ล้อรถอะไรครับ
เอารถปิกอัพก่อน
แทมแทมแทม
ไป
นี่ครับผม <laughs> ขึ้นได้ไหมนอน
มาครับมามา
มาแล้วครับมาแล้ว
มา มามาเดี๋ยวเช็คก่อนเช็คก่อน เช็คโต๊ะก่อน
เฮ้ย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 
เอา เห็นไหม
เอาขึ้นไปมาเป็นไหม
ตาตาจับดีๆลูก ครั้งแรกครับครั้งแรก เอาลองดู
ขึ้นได้
ขึ้นมาขึ้นมา
เอาเก้าอี้มามันไม่ยอมเหยียบโอ้ ลงเรียบร้อย ต้องมาจับเก้าอี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมามามาทำไมมาแล้วแล้วขึ้นมาลูก ขึ้นมาขึ้นโต๊ะนี่ขึ้นโต๊ะนี่โต๊ะนี่น่ะมามามา
หาทางขึ้นอยู่ครับผม
หาทางขึ้น มาเร็ว
จับให้จับให้เอา จับให้จับให้เอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้น
มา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  มา
ขึ้นมาขึ้นมา
มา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  เอาไปไหนอีกไปไหน
มาทางนี้มาตรงนี้
มานี่
ลงมาลงมาลงมา ไปขึ้นไปขึ้นไป
เดี๋ยวต่อยาไปโลกคนเนาะ เฮ้ยยังไง
แผนแรกยังไม่สำเร็จนะครับผม
นี่ครับ
เพราะต้องมีคนจับ โต๊ะช้างไว้ด้วยนะครับ แต่เรามีอยู่2 คนนะครับนายใหญ่ไป
เอาขึ้นไป
เรียกไปล้างผลไม้ครับ
สูง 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 โอ้โห เอาขึ้นมาให้ได้ ขึ้นมา ขึ้นมา
ขึ้นไป
ขึ้นมา
เอาแล้วเก้าอี้มีไม่ขึ้นเนาะยกขาขึ้นเองมันก็ไม่
กลัวอะไรกลัว มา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  เอาขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
ขึ้นไป
ยกสูง สงสัยไม่ต้องการตรงนี้มั้งครับ
มันเหมือนเดิมครับขึ้นขาขาหลังขึ้นไม่ได้ หรือว่าไปที่สูงๆอ่ะ
ก็ลองที่สูงๆก่อนนะครับ เอาลองก่อน
ไปขึ้นไปขึ้น
มา
ครั้งแรกครับครั้งแรกในชีวิต
มาเร็ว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  เร็ว มามามาขึ้นมาสูงสูงยกสูง สูง ยกขึ้นสูง
ขึ้นไป
ยกสูงสูงยก สูงสูงสูง ยกสูงสูงสูง
รถแดงแรงฤทธิ์ของเราเหมือนเดิมครับ
สูง
เหมือนอยากขึ้นครับแต่ขึ้นไม่ได้
โอ้ยดันแล้วดันแล้ว
ดันแล้วโอ้ย
โอ้
ดันแล้วครับดันอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
พังพังวันนี้แหละอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้แรงมากครับโอ้โห
แบบนี้ต้องเอาทองเพชรไปลากรถแล้วนี่
เฮ้ยเอางอนพ่อแล้วครับมามานี่มานี่มานี่
เอ้ยเอ้ย
มา
เอ้ย รถโยกมาแล้ว
เอาไม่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  ไม่ไม่ไม่ ไม่สูงสูงสูง สูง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  สูง
ยกไปยก
สูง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  สูงขึ้นมา
ขึ้นหน่อย
สูงยกขึ้นมา
นายขึ้นไม่ได้บอกแล้ว
ยกสูง สูง
ต้องมีเก้าอี้
ไม่ไม่
กระโต๊ะ
สูงสูงโอ้โห
ขึ้นได้เฉยปะ
โอ้โห ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา มาลุกขึ้นมา มามาเร็ว
เอ้ยเอ้ย
เร็ว เร็วขึ้นมา เอาเพลงดึงเข้าดึง
ดึง <laughs> ดึง
เอา เออ
ดันตื่นว่ะดันตื่นว่ะ
เร็วเร็ว เฮ้ยไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ดึงมันขึ้นครับ โอ้โห
ขึ้นไม่ได้ครับ มานี่มานี่ต้องไปตรงนี้
ถือว่าขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวก็ต้องหาที่
ผมว่าฝาท้ายพังแล้วครับผมว่า
อันนี้ก่อน
ไปหาที่สูงๆหน่อยตรงนู้นอ่ะ
หาที่สูงวะ
มาเนี่ยเดี๋ยวผมจับช้างให้ ทำเม็ดเนี่ยทำเม็ดมา เดี๋ยวเราขอไปขึ้นใหม่นะครับผมสภาพเลยครับเปลี่ยนที่ครับเปลี่ยนที่มาตรงที่สูงๆครับตรงที่ทองเพชรผูกนะครับว่าจะขึ้นได้ไหมครับ
สูง
อ้าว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 
เตรียมพร้อมนะครับเราจะโชว์
เตรียมพร้อมแล้ว เตรียมพร้อมแล้ว
ผมจะยกให้ได้ ผมจะยกให้ได้ครับ
<laughs> ผมว่าเริ่มมัวนะครับ
ยกให้ได้ เอาทดสอบก่อน
ทดสอบ
ทดสอบก่อน หนึ่งสองหนึ่งยกสูงๆโอ้โห
ไป
มาครับ สบาย สบายผมละ
บายแล้วตานี้
สบายผมละ
โอ้โห
โอ้โห มามามา มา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 
<laughs> เรียบร้อย
โอ้จำโอ้โห ครับผมภารกิจในการนำทองเพชรขึ้นรถนะครับ
พังเด้อ
อันนี้ยังไม่สตาร์ทนะครับเดี๋ยวยังไม่สตาร์ทรถ
โอ้ว่าสตาร์ทน่าจะลงวิ่งลงมานะครับ
ให้เขาชินก่อนนะครับโอ้โหเป็นภารกิจที่สุดยอดเลยครับผมทองเพชร
ใช่ครับผม นี่ครับผมดูด้านข้างๆครับแล้วมีหญ้าด้วยทองเพชรไม่รู้ตกไม่ตกใจเลย
ครับกินยากเลย
อ้าวมีไก่ข้างหลังรถด้วย
ไม่กลัวสักอย่างครับ
ไม่กลัวครับ อ้าว มีไก่ด้วย สุดยอด
น้องไก่
โอ้ใจเย็น
หมานวันนี้หมาน
อาจจะได้ยินเสียงไก่ก็ขออภัยด้วยนะครับผม
โอ้โห
เพราะน้องอาจตกใจ
นี่คือทดลองก่อนนะครับเรายังอันนี้ไอ้นายมันก็สตาร์ทดู
ทดลองครับทดลอง
สตาร์ทก่อนเด้อ
สตาร์ทหรอ
สตาร์ทรถด้วยครับว่าเขาจะตื่นไหมครับ
มันจะไม่ไหลป่ะครับ
ไม่ไหลนะครับเพราะว่าผมลองมาแล้ว ใส่เกียร์ว่างก่อนนะครับ
ครับนี่ เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วนู่น
มาตรงนี้มานี่มานี่มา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 
แล้วจะลงไงครับเวลาลง
เอาเดี๋ยวเขาหันลงเอง
นี่ครับรถเก่าๆแบบนี้นะครับเท่สุดแล้วอันนี้เป็นรถ
มา
เอา
มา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 
นี่ครับ <laughs> เริ่มตกใจแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ดูอาการเลยครับดูอาการครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ ดูอาการครับเอาเอาไปไหนเดี๋ยวก่อน เอา
พอ ปิดรถปิดรถ
มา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 โอ้ดูอาการครับ
ตกใจครับตกใจครั้งแรกครับครั้งแรก
ใจครั้งแรกครับทดสอบก่อนดูอาการแล้วก็
ดูครับดู พอไม่สตาร์ทรถแล้วรู้สึกว่าอยากเล่นกับคนอีก ยอดครับวันนี้
ดูครับโอ้โหช่วยอ่ะช่วยอ่ะโชว์หล่อใหญ่เลย
โชว์ครับโชว์ ดูคันถูถูครับถู
ครั้งแรกครั้งแรก
ผมว่าน่าจะพอดีนะครับผมแต่ต้องให้สูงกว่านี้หน่อยอันนี้นะครับ น่าจะพอดีเพราะว่าทองเพชรอาจจะกระโดดขึ้นได้ นอกจากจะล่ามโซ่ไว้นะครับ
ครับผมเราก็ต้องทดสอบก่อนนะครับ เราต้องให้เขาชินก่อน ชินกับการขึ้นรถก่อนเฮ้ย เหล็กจะพัง
เหล็กจะพังครับเหล็กจะพัง
นี่เอา มานี่มานี่
โอ้โห สุดยอดมากครับวันนี้
ครับผมเป็นภาพที่น่ารักมากครับเพราะว่า
นี่ครับเป็นที่พื้นดินครับ FC ครับนี่จะสูงนะผม สูงมากแล้วตอนทองเพชรขึ้นได้เมื่อกี้ขึ้นไม่ได้ครับยังไม่รู้จะขึ้นโต๊ะนะครับ
เอาทดสอบให้ลงให้ลงก่อน
ลงมา
ลงมา ลองลงมา
จะทำไงได้นะเอาบิดตัวมาเลย
ตัวมาโอ้โหลงลงลงไง
ลงไงครับลงไง
ลงไงครับจะกล้าลงไหม เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่กล้าลงครับ
ไม่กล้าลงครับแล้วทำลงไงครับตอนนี้ ขาหย่อนแล้วขาหย่อนแล้ว ตึ๊บโอ้
โอ้
อ้าวไม่อยากลงอีกลีลาครับ
โอ้ โอเคครับโอเคเอาอยากขึ้นอีกอยากขึ้นอีก
อยากขึ้นหรือไปดันรถครับ
อยากขึ้นอีก อยากขึ้นอีกเอ้ยพัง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 
แทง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 
เพชรเพชรพัง เอ้ยเอ้ย
วนกระวายครับวนกระวาย
เอาลองขึ้นเอาลองขึ้นอีกทีเอา
เราขึ้นอีกทีเอา
เอา ลองขึ้นอีกที โอ้สบายผมแล้ว โอ้มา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  โอ้โห
โอ้โห
จับโอ้เก่ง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 ลูกเก่ง
เอายกล้อบ่
เอาทำไม เฮ้ย เฮ้ย
ยกล้อเนาะ
ยกล้อโชว์อีกโอ้โห
เร็วๆรีบลงมาระวังรถไหลนะครับผมไม่ได้ใส่เกียร์ไว้
ยกล้อโชว์อีก
ลงมา ลงเอ้ย
โอ้โหสุดยอดนะครับผม ภารกิจในการนำทองเพชรขึ้นรถครั้งแรกนะครับโอ้ยโอ้ยดันทำไม ภารกิจในการนำรถ ทองเพชร
ขึ้นรถ
ขึ้นให้ทองเพชรขึ้นรถ
โอ้ยวันแรกครับวันแรก
ยังไม่ชิน ก็สำเร็จไปเป็นระดับหนึ่งนะครับลองขึ้นรถดูก่อนนะครับดูครับอยากขึ้นรถอีกแล้ว
เอาไปอีกแล้ว
ครับผม ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้แต่ว่าเรายังไม่สตาร์ทรถนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพลายทองเพชรด้วยนะครับสวัสดีครับ